ครอบครัวเติมเต็มนะครับ ขออีกห้าครอบครัวนะครับ เพียงแต่ท่านมีสมาชิกนะครับ รวมกันแล้วสามท่านนะครับ มาลงทะเบียนได้เลยครับที่กองอำนวยการนะครับ ขออีกห้าครอบครัวเท่านั้นนะครับถ่ายรูปทีมกันก่อนนะฮะ ในช่วงนี้นะครับเป็นการรวมทีมนะครับเฉพาะกิจนะครับเพื่อที่จะเล่นบอลนะครับ
สำหรับดอกนี้นะครับอยู่ในตระกูลกล้วยไม้นะครับ
เป็นการทำทีมนะครับ
มีความสวยงามมาก
ขั้นเวลานะครับ อาจารย์
ที่พระองค์ท่านนะคะได้ทรงเสด็จปลูกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ใช้ผลและรากนะคะของต้นจันเทศค่ะ ก็จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็ยังช่วยขับลมในลำไส้นะคะ และก็ถัดมาค่ะ
นะครับในเรื่องของแฟมิลี่เกมนะครับ ขออีกห้าครอบครัวเท่านั้นนะครับห้าครอบครัวเท่านั้นมาลงทะเบียนได้
สำหรับดอกนี้นะครับ เขามีชื่อชื่อว่า ดอกชอระอานะฮะ สรรพคุณของเขาก็คือ แก้พิษตะขาบนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ
การแล้วนะครับในช่วงต่อไปด้วยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านประชาชนนะครับของชุมชนของเจนี่นะครับขอรายชื่อนักกีฬาอายุ
<laughs> ครับสำหรับพืชตระกูลนี้นะครับ มีชื่อว่าคำเงาะนะครับ เป็นพืชสมุนไพร สรรพคุณ ช่วยบำรุงโลหิตนะครับ ซึ่งมีดอกสีขาวนะครับ ครับสำหรับเทปวันนี้นะครับ ก็เป็นการรวบรวม พันธุ์ดอกไม้นะฮะดอกไม้แปลกๆมีความสวยๆของ สถานที่นะฮะ ก็ เป็นคิดว่าเป็นเทปพิเศษแล้วกันนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ฮะ ก็คงจะเก็บได้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าฝน ใกล้จะตกเต็มทีแล้วนะครับ ครับตรงนี้ที่ที่เดินอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นซุ้ม เป็นซุ้มของ เขาเรียกว่า ซุ้มว่านรางจืดนะครับ มีสรรพคุณของว่านก็คือ แก้พิษของ แมงดาทะเลนะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ คงจะต้องพอแค่นี้นะครับ ครับเที่ยวทั่วไทยไปกับทับมา ดอท คอม นะครับ ครับก็โอเคครับ